อะไรแวบไปแวบมาเนี่ยใครเดินไปเดินมาเนี่ย อ่ะหนูจ้าหนูจ้าหนูจ้ามานี่หน่อยจ้า
อะไรหรอ
ว่าแต่วันนี้ไม่มีอะไรมาขายเหรอทุกทีเห็นมีของมาขายวันนี้ไม่มีอะไรมาขายลุงกำลังหิวพอดีเนี่ยค่ะ
มี มีประโยชน์ด้วยนะ
มีประโยชน์ด้วยเหรออะไรคะขายอะไรคะ
กล้วย
กล้วยใช่ไหมอ๋อโอเคเลยกล้วยก็มีประโยชน์ดีนะกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า
อ๋อโอเคค่ะขาย
แล้ววันนี้อ่ะมีโปรโมชั่นด้วยนะนี่หนูเอามาจากสวนหนูเองเลยนะ
เป็นไงคะโปรโมชั่นเหรอ โอ้มีสวนด้วยเหรอ
รู้ไหม 3 หวี 10 บาท
โอ้10 บาทเองเหรอโอ้ปกติกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งก็ต้อง30
ใช่
บาทแล้วนี่สามหวีเลยเหรอ
ใช่
สามหวี10 บาท
ใช่
โอเคงั้นลุงเอาเลยค่ะถูกมากเลยแบบนี้เดี๋ยวลุงโอเคสามหวี10 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะจากสวนหนูเลยค่ะ
โอเคเอาไปเลย20 บาทค่ะไม่ต้องทอนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้อะไรเนี่ยมันถูกขนาดนี้ค่ะโอ้สงสัยจะมีสวนกล้วยเต็มไปหมดแน่เลย
มาแล้วค่ะ
โอ้โอ้รวดเร็วทันใจเลยค่ะมาแล้วเหรอคะ
นี่ค่ะ 3 หวี 10 บาท
ไหนคะ
นี่
ไหนคะ
นี่
แปว
1 2 3
ฮะ นี่มันของเล่นหรือเปล่าคะหนู
ของจริง
นี่กล้วยของจริงเหรอคะ
ของจริงมาเดี๋ยวหนูให้ดู
ไหนดูซิลองตั้งบนมือลุงดูซิ
อ่ะ
แค่เนี้ย อันนี้มันกล้วยปลอมหรือเปล่าเนี่ย
กล้วยจริง
กินได้แน่เหรอเนี่ย
กินได้เดี๋ยวจะปอกให้ดูลูกหนึ่งนะเลือกปอก
ลองดูซิว่ากินได้แน่นะ โอ้กินได้จริงด้วยสุกแล้วใช่ไหม
ดูก่อนนะ นี่เป็นไง้
โอ อ่า กล้วยแบบมินิใช่ไหมไซส์มินิกล้วยจิ๋วใช่ไหม
นี่ ไซส์ mini minimal
minimal minimal เอาโอ้โอเคข้างในก็สีสวยอยู่นะน่ากินอยู่นะโอเคถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะราคาไม่แพงนะ
นี่ไง banana จิ๋วค่ะ
อืม โอ้มันกล้วยพันจิ๋วนะเนี่ยโอ้โหสามหวีอยู่ในแค่จานเดียวนะเนี่ยโอ้โหลองชิมดูเลยค่ะเป็นไงบ้างคะ กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้อร่อย
อืมหวานอร่อยใช่ไหมโอเคอ่ะโอเคนึกว่ากล้วยแบบขนาดใหญ่นะโอเคได้อยู่โอเคค่ะแค่10 บาทเองเนาะอ๋อ
ไปค่ะบ๊ายบายค่ะไปก่อน
โอเคค่ะเสียรู้อีกแล้วเห็นไหมอืมไม่น่าไปเรียกเลยเมื่อกี้อืม